สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ UT9WIN กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผม EC Slot เหมือนเดิมครับผมท่านผู้ชมนะกดติดตามให้ครบ100 sub ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะจะครบอยู่แล้วนะจะแจกนะอยากแจกมากๆครับผมท่านผู้ชมนะช่วยกดติดตามนะสำหรับคนที่ยังไม่กดนะใครอยากเล่นนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผมท่านผู้ชมนะตามมาครับผมโปรโมชั่นมากมายนะวันนี้มีคนขอ The Dog House Mega Way มาครับผมท่านผู้ชมแบบซื้อฟรีสปินนะท่านผู้ชมนะมาผมเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้นะว่า The Dog House Mega Way นี่จะแตกหรือเปล่างบ 30,000 บาทนะท่านผู้ชมวันนี้อยู่ไหนเอ่ยขอหาสักครู่ครับผมท่านผู้ชมนี่ครับผมท่านผู้ชมนะ The Dog House Mega Way นะไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไป ครั้งที่แล้วก็เดือดเอาเรื่องเหมือนกันนะผมสำหรับ The Dog House Mega Way นะวันนี้เราจะมาซื้อกันที่ 14,000 แล้วกันท่านผู้ชมนะผมไม่อยากจะแบบว่าไปทีเดียวนะเดี๋ยวมันจะหายไปเลยครับผมท่านผู้ชมนะอ่ะลุย มันก็เหมือน The Dog House ธรรมดาครับผมแค่เพิ่มเวมานะท่านผู้ชมนะ ก็เป็น wide lock เหมือนเดิมนะเราจะเลือกด้านซ้ายครับผมท่านผู้ชมนะ7รอบนะเป็น wide lock ครับผมท่านผู้ชมนะ ครั้งที่แล้วผมได้โบนัส5ตัวนะเดือดเลยแต่ไม่แตกครับผมวันนี้มาดูกันว่าจะแตกหรือเปล่าครับผม โอ้โหถ้าได้คูณอีกสักช่องนี้กับช่องนี้นะคือจบเกมนะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยนะถ้ามันมานะ จบเกมแน่นอนนะผม โอ้โหคูณ3ด้วยท่านผู้ชม โอ้โหเกือบครับผมท่านผู้ชมนะขาดตรงนี้ช่องเดียวเละแน่นอนนะผมถ้ามานะ ถ้ามาผมบอกได้คำเดียวว่าเละแน่นอนนะผมท่านผู้ชมนะ อีก3รอบเท่านั้นดูคูณผมได้เยอะมากครับผมท่านผู้ชมอันนี้คือเยอะเลยนะถ้ามาตรงนี้แค่ตัวเดียวนี่จบเกมนะครับผมท่านผู้ชมนะ ถ้ามานะ ยากครับผมท่านผู้ชมนะอีก2รอบผมมาได้หรือเปล่านะตัวเอ ไม่ได้ครับผมไม่ได้ลายถึงช่องหลังครับผมเสียดายมากครับผม จบแล้วท่านผู้ชมนะ โอ้ร้อนเลยครับผมท่านผู้ชมนะล็อกสวยมากครับผมขาดช่อง4ช่องเดียวผม อ่ะ เราจะใส่หมดหน้าตักเลยแล้วกันครับผมท่านผู้ชมนะไหนๆก็มาแล้วผมปะลุยเลยหาว่าผมไม่ใจนะ วัดไปเลยนะ มาหน่อยมาหน่อย ขอช่องนี้อีกตัวหนึ่งอะจบเลยเนี่ยช่องนี้กับช่องนี้อีกตัวหนึ่งอะจบเลย โอ้โหมาช่องหลังครับผมท่านผู้ชมนะเสียดายนะ ยากเกินไปท่านผู้ชมไม่ไหวอะ โอเคครับผมประมาณนี้แหละเจ๊งครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยว Dog House Mega Way ขอมาก็จัดให้แล้วนะท่านผู้ชมนะไว้มีโอกาสผมมาล้างแค้นใหม่นะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย